สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นสูตร2ตัวรูดแล้วก็3ตัวบนจ้าวันที่22 เดือน 6 65 มาให้พี่ FC ได้รับชมจ้า ผลสรุปของวันที่ 20 จากกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า สำหรับผลสรุปของวันที่ 20 เนาะจ้าวันที่ 20 3 ตัวบนแล้วก็ชุด 4 ตัวนี่จอยให้อยู่ในชุดเดียวกันเนาะจ้าสำหรับชุด 2 ตัวจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 6 และ 5 จ้า ผลจ้า 6 ตัวออก 9 3 3 5 4 8 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 93 รุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก 3 5 3 5 เด่น5รูด5มาจ้า จับคู่จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าสำหรับวันที่ 20 จอยคำนวณได้53แต่ว่า5335นี่ออกไปวันที่20วันที่17เนาะจ้าออก5335วันที่20จอยก็เลยบ่ได้เอามาออกตัวเก่าอีก35สายรูดสายวิ่งของเขาเนาะจ้า35จ้าบนจ้า548รูดไปเนาะจ้าส่วนสุด3ตัวกับสุด4ตัวก็รูดไปเนาะจ้าสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่20เนาะจ้าก็ยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเข่า2ตัวล่างชุด4ตัวเนาะจ้า5335จ้า คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า สำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่22วันนี้จอยให้เด่นรูดอยู่ที่9 8จ้า เด่นรูด9และ8จ้า90 91สำหรับพี่ FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่มีโชคบ่มีลาภก็ฝากตามต่อเด้อจ้าพี่ FC จ้า95 98จ้า98 8มี80 81 82 85 83กันจ้ากันจอยให้94 86 สำหรับแนวทางหวยลาววันที่22จอยคำนวณได้ เด่นส้นจ้า9988อันนี้ขอกันเบิ้ลไว้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลก็จังคอยตามเนาะจ้า9988จ้าถ้าบ่มักเบิ้ลปล่อยผ่านจ้า3ตัวจ้า3ตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจก็จังคอยตามเนาะจ้า985 290 8 9 92 098ตัวเด่นตัวเน้นจ้า098 3ตัว985กันเบิ้ล88จ้า82 85อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า95 92อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่ FC จ้าบางวันเข้ามากบางวันเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าบางมือก็หลุดไปเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะจ้าขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า